สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับ ช่วงสายๆสักหน่อยนะครับ FC ครับของวันที่ 13 ครับ สิพา FC ทางช่องครับมาติดตามแนวทางตัวเลขครับ เป็นเลขแนวทางครับของน้องปลานะครับ เป็นคลิปแรกเด้อครับที่นำมาลงทางช่องเฮา ครับน้องปลาเพิ่นเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทางช่องครับ ถือว่า เป็นคลิปเปิดโตครับน้องปลาครับบุรีรัมย์ครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ครับทางแอดได้เบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นแล้วนะครับก็ถือว่าเดินมา2งวดติด งวดนี้เป็นงวดที่3ครับเพิ่นเลยส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ ตัวเลขแนวทางของน้องปลาครับ เป็นนักคำนวณผู้หญิงเด้อครับน้องปลานะครับ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ เปิดคำนวณตัวเลขแนวทางครับได้มาจาก คุณพ่อคุณแม่เพิ่นนะครับเพิ่นเป็นนักคำนวณตัวเลขแนวทางมาก่อน นะครับน้องปลา นะครับเบิ่งแนวทางของเพิ่นแล้วเดินมา2งวดติดแล้วนะครับ FC งวดวันที่16พฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นงวดที่3นะครับถ้าแตกเป็นงวดที่3เลยเอามาฝากมาตอน FC ทางช่องนะครับ เอามารอเบิ่งว่าเพิ่นสรุปมาให้พร้อมเลยนะครับเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดกันเลย เอา FC มาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ FC อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนัก บ่ว่าสิเป็นหลวงปู่หลวงตาเซียนต่างๆนะครับ อัปเดตคลิปใหม่ๆลงเฮาก็สิบ่พลาดข่าวสาร ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องป่านะครับ16พฤษภาคม คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นคือเก่าคือเดิมครับเตรียมสมุดปากกากันเลย นะครับถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวเด้อครับของน้องป่า ครับเป็นเซียนผู้ยิ่งนะครับ เพิ่นได้สูตรคำนวณมาจากคุณพ่อคุณแม่นะครับจากตาจากยายมานะครับ แล้วทางช่องเฮาก็คือผมแจ้งไปแล้วนะครับ เบิ่งแนวทางของเพิ่นนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับจังเอามาฝากมาตอน FC นะครับมักชอบกะ จำซื้อเพิ่นไว้ครับแนวทางของน้องปลาบุรีรัมย์เด้อครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เตรียมสมุดปากกาเลยที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับเดี๋ยวทางแอดจีให้ได้เบิ่งตัวเลขกันแล้ว16พฤษภาคมนะครับแนวทางเพิ่นบ่หลายโตนะครับ FC บอกเลยว่าบ่หลายโตนะครับ ชุด3ตัวมีชุดเดียวเอาแบบนี้เลยนะครับชุด3ตัวมี1ชุด แล้วก็ชุด 2 ตัวมี 4 ชุด สิเป็นตัวใดแน่นั่นนะครับ เอาเฮามาเบิ่งนำกันสำหรับแนวทางของน้องปา ถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวเพิ่นเลยเด้อครับ เอาครับ ตัวเลขชัดเจนเนาะครับเนาะ น้องปา 16 พฤษภาคมครับ 2566 เด้อครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ มี 4 คู่ครับ มี 4 คู่ แล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับ มี 1 ชุด คุณพ่อคุณแม่นะครับ ชุด 3 ตัว มี 761 ครับ 761 ครับ FC และแนวทางของเพิ่นครับ มี 4 ชุดครับ มี 06 ครับ FC 61 71 12 เพิ่นเด่นไปตัวใด FC เพิ่นเด่นไปที่ 61 กับ 71 นะครับ 61 กับ 71 ย้ำแนวทางว่าเป็นบนล่างเด้อครับ FC แล้ว 06 กับ 12 นั่นเป็นตัวรองครับ 06 12 เป็นตัวรอง ตัวพระเอกครับ มี 2 ตัว 2 ชุดครับ 61 71 เอา ถืกใจ FC นะครับ สำหรับผู้งบหน่อยนะครับ แนวทางตัวเลขของน้องปาบุรีรัมย์ครับ สองงวดติดที่ผ่านมาหั่นนะครับ ทางช่องทางแอดบ่ได้เอามาลงนะครับ เพราะว่าต้องเบิ่งตัวเลขแนวทางเพิ่นก่อนนะครับ แตกมาตั้งแต่ 71 หลักงวดที่แล้วมาของเพิ่นเข้าล่างนะครับ 65 นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 ทางแอดก็เลยเอามาฝากมาต้อน FC นะครับ ลองเบิ่งว่าแนวทางของเพิ่นสิเดินต่อบ่ 16 พฤษภาคม 2566 นี้นะครับ สิเดินต่อบ่ครับ เฮาก็มาติดตามเบิ่งนะครับ ขอฝากชื่อฝากเสียงเพิ่นไว้นำนะครับ น้องปาเป็นเซียนผู้หญิงครับ ยังวัยละอ่อนอยู่ อายุเพิ่นก็ประมาณ 20 ต้นๆ นี่เองนะครับ FC เพิ่นได้สูตรคำนวณจากตาจากยายเพิ่นมาก่อน เพิ่นเคยเฮ็ด เพิ่นว่าเดินดีมาตลอด ถือว่าเป็นการเปิดโตเนาะครับเนาะ FC เฮา คุณพ่อคุณแม่ ฝากชื่อน้องปาบุรีรัมย์ไว้นะครับ 16 พฤษภาคม 2566 แนวทางของเพิ่นสิเดินต่อบ่ เฮาก็มารอลุ้นกันนะครับ ชุด 3 ตัวย้ำแนวทางอีกรอบหนึ่งนะครับ FC แคปหน้าจอไว้เน้อครับ ชุด 3 ตัว มีนะครับ 761 ชุดเดียวเลยนะครับ 761 ชุดเดียว แนวทางครับ มี 4 คู่ มี 06 ครับ 61 71 12 ย้ำแนวทางว่าเป็นบนล่างนะครับ FC ย้ำแนวทางว่าเป็นบนล่างครับ เพิ่นเด่นไปที่ 6171 ครับ FC เด่นไปที่ 6171 06 กับ 12 เป็นพระรอง FC มักเทิงสี่ชุดก็สามารถจัดได้เลยนะครับ ย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อครับ แนวทางครับ สำหรับน้องปานะครับ เพิ่นให้มาเป็น ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะครับ คลิปเปิดโตนะครับ เพิ่นบอกว่าคลิปเปิดโตบ่ให้หลาย ให้ไปสี่ชุดเลยนะครับ แล้วก็ชุดสามตัวหนึ่งชุด เพิ่นให้มาแค่นี้นะครับ เป็นคลิปเปิดโตของเพิ่นนะครับ เอาครับ เป็นแนวทางฝากต้อนกันอีกสำนักหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกหลายสำนักนะครับ ทางแอดสิได้ติดตามโค้งสุดท้ายท้ายสุดฝากต้อนกันนะครับ ทางแอดสิไปหาแต่ละสำนักนะครับ มาฝากต้อนกันเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ มื้อนี้เช้าของวันที่ 13 นะครับ เข้ามาเอาตัวเลขแนวทางของน้องปานะครับ 16 พฤษภาคม ถ้าเดินต่อนะครับ สิเป็นงวดที่ 3 ติดนะครับ สองงวดที่ผ่านมานั่นทางแอดบ่ได้เอามาลงครับ งวดก่อนนั่นแตก 7117 งวดที่ผ่านมาเข้าล่าง 65 นะครับ เป็นสองงวด งวดนี้เป็นงวดที่ 3 ครับ ย้ำว่าเป็นงวดที่ 3 ถ้าเดินต่อก็ถือว่าแตกสามงวดติด แนวทางของน้องปาบุรีรัมย์นะครับ เอาครับ มักชอบเป็นแนวทางเด้อครับ บ่มักก็ปล่อยผ่านนะครับ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของน้องปานะครับ ครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็มืดครึ้มเด้อครับ FC นะครับ เป็นคือฝนสิตกนะครับ เอาแนวทางตัวเลขโค้งสรุปมาฝากกันของน้องปาบุรีรัมย์นะครับ มีสี่ชุดนะครับ หวังว่า FC คือสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อโชคเพื่อหมานนำเพิ่นนะครับ คลิปเปิดโตนะครับ มักสิหมานได้ครับ FC เอา ก็ถือว่าเฮาจดจำชื่อเพิ่นไว้นำ น้องปานะครับ บุรีรัมย์ เป็นคลิปเปิดโตนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ทางแอดก็บ่มีหยังหลายนะครับ ให้ที่ทางช่องเฮาอยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ ให้ FC มีโชคมีลาภกับตัวเลขแนวทางของน้องปาบุรีรัมย์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ